ยับ อ้วนเลย โอ้โหดวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ วันนี้พามาเบิ่งรถใหม่ครับบางไทรครับ เซรีนะครับ เป็นฮีโน่ เมกาห้าร้อย ครับเครื่องยนต์ Jo7e นะครับ ต่อโดยเสี่ยอันครับ อู่อีสานใต้ดำแต่งนะครับ นี่ครับ แต่วันนี้ มา รีวิวก่อน ไปออกงานมือแรกครับ สีสันสวยงามครับ สี ลวดลายสวยงามมาก ครับเห็ดดีครับ สีเห็ด เยี่ยมเลยนะครับ เงาแวบ บางคนเลด กระทะ ฝาครอบ เก่านอกฮีโน่ครับ ท่อแฝดสี ครับ ชุดเลด จัดเต็มมากครับแจน ขอบคุณมากๆครับนะครับกันจนนี่มาแต่ นอกนะครับ มาแต่น้ำรถ ชุดเลดตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ว่าเพิ่ม นะครับโอ้เสียไทยไปแล้ว ก็ ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สีเป็นสีแดงเขียวครับ เป็นมุก ระยิบระยับคือบ่เห็น สวยเลยครับ มีกระเช้ามีหมวก นะครับ ตามที่ ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ราคา แปดแสนแปดหมื่น บาทครับ สภาพนี้นะครับ ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ หรือที่ ติดต่อกับเสี่ยโดยตรงเลยนะครับ นั่นเบอร์โทรเพิ่นคือ ช่อง YouTube กับตัวนี้แหละครับ นะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในครับ เป็นยังไง โอ้ จำเลย โอ้หอมแต่ว่ารถไหม้ไหม ก็ ถือว่าทำทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็ เฮ็ดให้ ลูกค้าได้คุ้มค่าคุ้มราคาดีนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ก็ โดยรวมคุ้มค่ามากครับ remap โดยเฮียช้างครับ พี่ชาย นะครับ ช่างช้าง ก็สมบูรณ์แบบครับคันนี้ก็โอเคนะครับพอใจลูก ใช้พอใจขอบคุณมากๆขอบคุณเสี่ยอันมากครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อ กับผมก็ได้นะครับ หรือว่าติดต่อโดยตรงกับเสี่ยอันเลยก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้าครับ วันนี้ก็วิ่งงานกันเลยเมื่อวานฝนตกซื้อมา <laughs> ไม่ได้เรียนนะครับก็เลยพากันหยุดงานกัน อุปกรณ์ รถ ยังใหม่ๆอยู่ครับ อุปกรณ์สวยมากแคสซี แคสซีนี่ เนียบเลยครับแคสซีนะครับ เป็นแคสซีนอกนะครับ นะครับ เสริมมาให้ สองโต ฝาครอบ โดยรวมสวยงามครับ ลวดลายสีสัน โอเคเลยครับ นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง การใส่ดินเที่ยวแรกเดี๋ยวเราจะใส่ อันอัดเสลียก่อนครับ นะครับเพราะว่ารถ รถมาใหม่ อย่างแรกเลย อัดจระบีกับอัดเสลียครับ จระบีซื้อไปนี่ บ่ท่านซื้อครับบ่ท่าน บ่อัด <laughs> นะครับโอ้เมาอยู่นี่ ท่านอยู่ใต้รางเฮียนนั่น นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะ สวยงามแค่ไหนครับใส่ดินแล้วนะครับ แหลนมันบอกเครื่องบอกเลยครับมัน แรงนะครับ หอนดีขนาดนี้เลย งงเลยนะตอนนี้อยู่กับผมมี มีรุ่นนี้นะครับกำลังเข้ามาใครที่สนใจ เป็นเป็นหัวบัคแคปครับมี อ่าฮิโน ตัวนี้แล้วก็มี ฟูโซหัวบรรทุก หก เอ็ม หกศูนย์ สองร้อย สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบเทอร์โบความมันเร็ว นะครับ แต่งแบบนี้เลยครับ ราคา ถึกๆเลยครับ <laughs> โอเคครับไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ้ง ตอนใส่ดิน หน้างานกันครับว่าระบบดำระบบ อันนี้เป็นยังไงเนาะ โอเคครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวแล้วแหกมันครับ เจเล่ เอาพี่หอยไม่ตักให้ครับ สงสัย ปากนกแก้วบ่ บ่งับ นั่นแม่นอีหลี แต่เดี๋ยวเราไปนั่ง รถใหม่กันครับ <coughs> น่าจะอัดเสลียก แล้วเมื่อเช้าเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นรอบที่สามแล้วครับ แต่ผมมาไทยประท่านโอ้ อีก ยับ อ้วนเลย โอ้โหดวะ เหยียบไหม เออ <laughs> บ้าย่องอีหลีปะ <laughs> เดี๋ยวเราไปลองนั่งดูว่ามันจะนิ่มไหม เอากันแล้ว ว้า พอแล้วลูกเพี่ โอ้สาดออกมาน้ำเลยตัวนี้ นี่ครับ ไป ไปหน้างานกันครับ โอ้แรงเหรอวะ โอ้นิ่มเว้ย โอเคครับมาเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกัน นะครับ เอาไหม เจเล่ครับ นี่ครับหน้างาน เขาตั้งคุณเขา เดินหลังถอยหลังไปเดินหลังมา ไปเว้ย โอ้ แรงเลยวะ อ่า โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้พามาชมรถ อ่าน้องใหม่ครับ เซรีส์นะครับ ก็รถหล่อจาก อู่อีสานใต้น้ำแต่งครับแสนนะครับบางไทยละ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ครับ สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้า ครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับยินดีรับใช้ทุกท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ